โอ้โห
โอ้โห
ท่านผู้ชม หนึ่งอันสีเขียว โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกับที่สาม สีแดงครับ โอ้โห
โอ้โห
ถ้าตั้ง red dot ได้อะท่านผู้ชม สบาย 1850 ส่งฟรี EMS จัดส่งทั่วประเทศครับ สวัสดีครับชาวโลกของโลกใบนี้นะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับวิธีติดตั้ง scope ใส่กับตัวราง X1 นะครับว่ามันจะทำยังไงนะครับง่ายนิดเดียวเดี๋ยวมาดูนะครับปืนตัวนี้ผมได้จัดโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ขายอยู่ที่ 1,850 บาทครับ 1,850 บาทนะครับสเปคของปืนจะมีประมาณนี้ครับ ราง X1 ราง X1 ตัวนี้จะมีขาติด scope 20 มิลนะครับสามารถใส่ scope ที่ติดกับปืน จริงปืนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ขาย 20 มิลใส่ได้ทุกประเภทครับติดไฟชงไฟฉายได้หมดนะครับ ราง X1 ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับใครคนไหนที่นะครับ ชอบยิงผ่านกล้องเล็งนะครับโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ติดตั้งง่ายนะครับใช้สะดวกแล้วก็เล็งง่ายมากๆนะครับ ผมไปยิงไฟแช็กมาแล้วท่านผู้ชมไฟแช็กเล็กกว่า2นิ้วผมอีกนะครับยังโดนนะครับท่านผู้ชมนะระยะประมาณ15 เมตรนะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังเลยว่านะครับวิธีติดตั้งนะครับแล้วก็ทำไมมันถึงแม่นนะครับเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับเราได้เอานะครับ scope นะครับตัวนี้เราสั่งนำเข้ามาเลยท่านผู้ชมนะครับ scope ตัวนี้นะครับ นี่ scope นะครับเปิดกล่องออกมาจะมีฐานให้1ก้อนนะครับ หกเหลี่ยมนะครับตัวนี้หกเหลี่ยมจะเป็นเบอร์ที่ใช้กับ scope ได้ทุกส่วนนะครับ จะมี2อันนะครับตัวนี้ไว้แกะนะครับ service ข้างในนะครับตัวเล็กที่สุดนะครับให้มา2อันนะครับอันนี้เป็นตัวที่ใช้ปรับลำกล้องนะครับ มีผ้าเช็ดหน้าเลน1อันนะครับมีผ้าเช็ดหน้าเลน1อัน เสร็จแล้วเราจะมาเจอนะครับ Red Dot นะครับตัวนี้นะครับนี่เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับตัวนี้จะเป็นสารกันชื้นนะครับนี่มานะครับก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมขาตัวนี้จะมีน็อตด้านข้าง2ตัวนะครับเราก็หมุนออกเลย เราก็วางบนรางนะครับนี่เห็นไหมรางเข้าไปนี่ มาสองด้านนี้มันยังใส่ไม่ได้เราก็หมุนน็อตออกเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะลงแนบสนิทกับรางนะครับนี่เห็นไหม หมุนไปเรื่อยๆครับ ทีนี้พอลงข้างหน้ามันแนบสนิทแล้วนะครับนี่เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาชนกับหน้าไกเลยปึ๊ก ใช้นิ้วชี้ ดันไว้แบบนี้แล้วก็หมุนน็อตครับผม
เอาพอตึงๆแน่นๆนะครับแน่นก็ได้นะครับ
โอเค ทีนี้นะครับ นี่เราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้หน้าเลนส์ครับ จะเป็นแบบนี้นี่ ควรที่จะติดไปในทุกที่นะครับ เพราะว่าเวลาเรายิงเสร็จแล้วนะครับ กันฝุ่นมันมาโดนหน้าเลนนะครับ แล้วก็สวมอันนี้ไว้ดีที่สุดนะครับ เสร็จแล้ววิธีการปรับนะครับ ตัวนี้เขาใส่ถ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เขาใส่ถ่านมาแล้วท่านผู้ชมก็มาเปิดใช้งานเลย ตัวนี้จะเป็นไฟสีแดง มันมองไม่เห็นหรอกท่านผู้ชม เพราะว่าของท่านผู้ชมเวลามองผ่านเลนจะไม่มีสีนะครับเห็นไหมนี่ลองมาส่องดู วิธีการมองเราจะมองผ่านตัวนี้นะครับ ไปหาปลายรางนะครับ อยู่ที่ท่านผู้ชมไปตั้งเองอีกทีนะครับ ท่านผู้ชมต้องไปตั้งนะครับว่า จุดสีแดงมันจะมาเล็งอยู่ปลายรางประมาณนี้นะครับ ผมตั้งเห็นไหมอยู่บนปลายนิ้วผมนะครับเล็งจากสโคปตัวนี้มาถึงปลายรางจะอยู่ที่ปลายนิ้วผม แล้วก็ไปโดนที่วัตถุนะครับ เราก็ลองยิงเรื่อยๆนะครับ ปรับขึ้นปรับลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูนะครับ ถ้าตั้งก็ผมแนะนำเป็นลูกมะนาวนะครับ มันจะยิงแม่นมากกว่านะครับมาท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีทั้งกำคอโบราณนะครับ ตัวนี้ท้ายปืนแก๊ปนะปืนแก๊ปโบราณนะครับ เป็นท้ายแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
โคตรสวยอ่ะ
ไกเซฟสแตนเลสลูกดอกนะครับ นี่ลูกดอกวิธีเราใส่นะครับ เห็นไหม ไม่ติดไม่อะไรกับตัว scope เลยนะครับ ตัวนี้ราง X1 เราออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ปืนหนึ่งกระบอกเราแถมอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะแถมนะครับ ไกเซฟสแตนเลสสตีลลูกดอกทองเหลือง1ลูกนะครับ หัวทองเหลืองนะครับ แล้วก็ปีกเหล็กหนา3มิลตัวนี้หนา3มิลแล้วนะครับ ตัวนี้เราตาบน็อตมาให้ด้วยใส่เข้าไปเลยได้เลยนะครับ หมุนแค่น็อตนะครับ ที่จับขาท่อเป็นสแตนเลสสตีลนะครับ ตัวนี้หนา3มิลเช่นกันนะครับ กระบอกพร้อมสาย PE 120 ปอนด์นะครับ ตัวนี้แล้วก็ราง X1 ตัวนี้นะครับเล็งโคตรง่ายครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เล็งโคตรง่ายจริงๆนะครับ ดูเลยสวยๆครับแบบนี้ ตัวนี้เป็นมือสอดไม้ยางนานะครับ สวยๆแบบนี้เลย มี2ทรงนะครับ อีกทรงหนึ่งก็จะเป็น กำคอโคตรโบราณ ตัวนี้เป็นทรงโบราณทรงท้ายปืนแก๊ปนะครับ ตัวนี้นะครับผม สวยๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม1850ครับ1850นะครับ ยังไงก็สั่งกันเข้ามานะครับ ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ จาก 1,999 นะครับ ผมจัดอยู่ที่ 1850 ครับ ตัวนี้มี 1,000 กระบอกครับ หมดแล้วหมดเลย ผมขายส่งด้วยนะครับ ร้านค้าร้านไหนที่สนใจติดต่อเข้ามา ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้สโคปผมลืมบอกราคา
50 บาท
750 บาท 750 บาทครับ เฉพาะสโคปนะครับ ถ้าให้ผมติดตั้งแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมใส่สโคปเข้าไปแน่นๆแบบนี้แล้วก็พันเม็ด bubble นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปติดตั้งเองนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูรีวิวการยิงไฟแช็กดีกว่านะครับ ว่ามันจะแม่นมากน้อยขนาดไหนครับ ไปดูกัน ไป มาท่านผู้ชมนะครับมารู้จักปืนตัวนี้นะครับหน้าไม้ยิงปลา ทรงมือสอดนะครับตัวนี้เป็นราง X1 นะครับสามารถใส่ scope ได้นะครับตัวนี้คา scope 20 มิลนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับ นักยิงปลานักแม่นปืนที่รู้สึกว่าอยากมีอะไรที่เข้ามาตกแต่งตัวปืนของท่านผู้ชมนะครับผมออกแบบตัวราง X1 ตัวนี้มาเพื่อตอบสนองนี้ให้ท่านผู้ชมโดยตรงครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองยิงนะครับว่าใส่ red dot ยิงกับไฟอ่ะประมาณ10กว่าเมตรเนี่ยมันจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด4อันเดี๋ยวผมจะยิงไปปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเสถียรนะครับยิงกับไฟโดนนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันสีเขียวนะครับ ลองดู
ขามหัว
เมื่อกี้ยิงไม่โดนนะครับผมได้ปรับไปแล้วนะครับ ปรับให้มันเข้ากับองศาท่านผู้ชมต้องไปลองเองนะครับว่าตั้งองศาเดิมนะครับ แล้วก็ดูว่าเวลาเรายิงอ่ะมันจะเข้าเป้าตามที่เราต้องการหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับนะครับ ปรับไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ ยิงไปแล้วรู้สึกว่า ลูกมันจะ ขึ้นบนเยอะเกินไปแล้วก็ปรับ โอเคมา ลองกัน
โอ้โห
โอ้โห ท่านผู้ชม หนึ่งอันสีเขียว แม่นไหม
โคตรแม่น
ได้ซูมไหมเมื่อกี้
ซูม
โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองดูเหลืออีก3ตัวว่ามันจะโดนหรือเปล่าผมจะไม่ปรับเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะยิงใน อัตราเดิมเลยก็คือเป้าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
โอเคแต่ไป ตีลิขสิทธิ์วัวไม่เกี่ยวมั้ง มันตี พวกของ พวกมีของยามาฮ่ามันปรับได้เองอัตโนมัติเลยที่ว่ามีพื้นที่พอนี่นะจากตารางเนี่ยจากตารางมาปุ๊บเขาปุ๊บ
มาดูรอบที่2ครับว่า มันจะแม่นเหมือนรอบแรกหรือเปล่านะครับผมจะยังไม่ได้ปรับ <coughs> อะไรเพิ่มนะครับ มากับไฟกลับที่2เล็งในจุดเดิมครับ ซูมยัง
ซูมแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกลับที่3เนี่ยถ้าตั้งดอทได้ท่านผู้ชม แค่นกกระจิบนกกระจอกเนี่ยก็ยังยิงโดนนะอันนี้ผมไม่ได้โม้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เรื่องจริง มาเดี๋ยวผมตั้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวยิงให้ดูนะครับกลับที่2แล้วนะครับ
สองซ้ำ
มาดูครั้งที่3ครับท่านผู้ชม โอเค มาไม่ได้ปรับอะไรนะเดี๋ยวผมจะยิงกลับที่3นะครับสีส้มสีส้ม โอ้โห ทำไมไม่แตกวะซูมไปสิ เห็นไหมเมื่อกี้
ลงพื้นนิดนึง
รอ
ลงพื้นก่อน
ลงพื้นก่อน มาเดี๋ยวเราไปดูอีกกับนึงเลยสีแดงถือว่าโดนอ่ะท่านผู้ชมมันอาจจะโดนตูดมันอ่ะมันเลยไม่แตก มาครับครั้งที่4ครับ โอเค มา สีแดงครับ โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าถ้าตั้ง red dot ได้อะท่านผู้ชมสบายท่านผู้ชมนะครับตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับ 1,850 บาทครับได้สวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะครับราง X1 นะครับ อยากได้ติดต่อมาเลยท่านผู้ชมนะครับสำหรับราง X1 ตัวนี้จับ scope ได้ครับเหมือนผมยิงอ่ะท่านผู้ชมยิงแบบง่ายๆเลยท่านผู้ชมเล็งเข้าเป้าแล้วอันนี้ผมยิงไฟแช็กยังไม่ถึง2นิ้วเลยมันยังโดนนะครับถ้าท่านผู้ชมเอาไปยิงปลานะครับ ตัวเท่าแขนตัวเท่า3นิ้วอย่างเงี้ยปลาช่อนนะสบายท่านผู้ชมอ่ะให้ดู เห็นไหมอันนี้มันจะเก่าๆหน่อยนะเพราะว่า red dot ตัวนี้ผมใช้มานานละท่านผู้ชมปีก เหล็กนะครับขาจับสแตนเลสสตีลนะครับกระบอกท่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นนะครับไกเซฟสแตนเลสสตีลนะครับ สุดยอดนะครับตัวนี้นะครับ1850ส่งฟรี EMS จัดส่งทั่วประเทศครับ
แจ๋ว
แจ๋ว